กองทัพบกประกาศกฎอัยการศึกเพื่อความสงบภายใน และเป็นช่องทางในการแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานน้ำปลาที่ซอยเทศบาลสองและสามเขตรับผิดชอบเทศบาลท่าโขลง น้ำหมานคลายทุกข์ตรวจสอบเส้นทางลัดเข้าหอพักนักศึกษาหญิงมธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเสี่ยงต่อการเกิดคดีอาชญากรรม
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
ประกาศกองทัพบกฉบับที่หนึ่ง เรื่องการประกาศใช้กฎอัยการศึก ตามสถานการณ์ที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองหลายกลุ่ม ได้ทำการชุมนุมประท้วงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เขตปริมณฑล ตลอดจนพื้นที่ต่างๆของประเทศ และมีกลุ่มผู้ไม่หวังดี สร้างสถานการณ์ความรุนแรง ด้วยการใช้อาวุธสงครามต่อประชาชน และสถานที่สำคัญอย่างกว้างขวาง เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินอย่างต่อเนื่อง จากเหตุการณ์ดังกล่าว มีแนวโน้มจะก่อให้เกิดเหตุการณ์จลาจล และความไม่สงบเรียบร้อยอย่างรุนแรงในหลายพื้นที่ อันกระทบต่อความมั่นคงของชาติ และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนโดยรวมนั้น เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และนำความสงบสุขกลับคืน สู่ประชาชนทุกกลุ่มทุกฝ่ายโดยเร็ว จึงอาศัยอำนาจตามความในมาตราสอง และมาตราสี่ แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กองทัพบกนั้นมุ่งหวังที่จะนำพาความสงบเรียบร้อยมาสู่บ้านเมือง อันเป็นที่รักยิ่งของคนไทยทุกคน โดยเร็วที่สุด ขอให้ทุกพวกทุกฝ่ายนั้น หยุดการเคลื่อนไหว เพื่อเข้าสู่กระบวนการในการแก้ปัญหาของชาติอย่างยั่งยืนโดยเร็ว อำนาจตามความในมาตราต่างๆของ พระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น จะแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันก็ขอให้ประชาชนทั่วไปนั้นอย่าตื่นตระหนก ยังคง ทำหน้าที่ ปฏิบัติงาน ไปตามปกติทุกประการ ทั้งนี้กองทัพบกมุ่งหวังที่จะให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายลง ได้โดยเร็ว สวัสดี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่น จังหวัดปทุมธานีทาง แอล ซี Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ ยี่สิบสี่ เริ่มต้นกันที่ข่าวการประกาศกฎอัยการศึกของกองทัพบก ในส่วนของจังหวัดปทุมธานี ทางทีมงานข่าว แอล ซี News ได้ทำการลงพื้นที่ตรวจสอบการตั้งด่านของทหารดังนี้ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าในส่วนของพื้นที่จังหวัดปทุมธานีนะครับก็ได้มีการตั้งด่านความมั่นคงของทางเจ้าหน้าที่ทหารตามจุดต่างๆ ซึ่งจากการสำรวจของทีมงานข่าว แอล ซี News ก็พบว่าบริเวณอำเภอลำลูกกานะครับได้มีการตั้งด่านบริเวณคลองห้าก่อนทางขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าบางนาได้มีการตั้งด่านทางขึ้นทั้งสองฝั่งนะครับจากนั้นทางทีมงานข่าวก็ได้เดินทางไปที่อำเภอคลองหลวงนะครับก็พบว่าได้มีการตั้งด่านของเจ้าหน้าที่ทหารบริเวณหน้าค่ายตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่หนึ่งตำบลคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนอกจากนั้นในส่วนของถนนสายรังสิตนครนายกก็ได้พบว่ามีการตั้งด่านความมั่นคงของเจ้าหน้าที่ทหารบริเวณหน้าวัดมูลจิดารามก่อนทางขึ้นทางด่วนกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าบางนานะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ทหารนะครับได้นำกรวยยางนะครับมาตั้งเป็นแนวเพื่อทำให้รถที่ขับผ่านชะลอความเร็วนะครับเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ทหารนะครับสามารถที่จะทำการสังเกตได้ว่าบุคคลที่อยู่ในรถมีลักษณะเป็นอย่างไรซึ่งจากการตั้งด่านความมั่นคงของเจ้าหน้าที่ทหารนี้อาจจะกระทบกับการเดินทางของพี่น้องประชาชนนะครับทางด้านกอรสนะครับหรือกองอำนวยการรักษาความสงบนะครับออกประกาศฉบับที่หก สั่งปิดโทรทัศน์เคเบิลหลายช่องปิดช่องแดงทั้งหมด ดี เอ็น เอ็น Asia Update นะครับ ยู ดี ดี Blue Sky T News และ เอ เอส ที วี รวมไปถึงวิทยุชุมชนนะครับที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อไม่ให้มีการเสนอข่าวสร้างความแตกแยกอันเป็นอุปสรรคต่อการควบคุมความสงบซึ่งทางด้านกอรสฉบับที่ หกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับสั่งให้สถานีวิทยุโทรทัศน์งดการแพร่ภาพวันบิดเบือนข้อมูลรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด สถานีดาวเทียมนะครับ หนึ่ง สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เอ็น วี ห้า สอง สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ดี เอ็น เอ็น สาม สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ยู ดี ดี สี่ สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเอเชียอัปเดต ห้า สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม พี เอ็น พี หก สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม โฟร์ Channel เจ็ด สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Blue Sky แปด สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เอฟ เอ็ม ที วี เก้า สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม T-News สิบ สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เอ เอส ที วี และ สิบเอ็ด สถานีวิทยุชุมชนเถื่อนนอกระบบ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางทีมงานข่าว แอล ซี News ก็จะเกาะติดการประกาศกฎอัยการศึกของทางกองทัพบก มานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบต่อในโอกาสต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับไฟไหม้โรงงานน้ำปลาครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าบริเวณซอยเทศบาลสองและเทศบาลสามอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีเขตรับผิดชอบของเทศบาลท่าโขลงนะครับได้เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานน้ำปลาจากการตรวจสอบของทีมงานข่าวก็พบว่าเจ้าของโรงงานก็คือคุณป้าถนอมปิยะธรรมรงค์นะครับอายุ แปดสิบสอง ปี หลังจากเกิดเหตุนะครับทางเทศบาลเมืองท่าโขลงก็ได้มีการระดมรถดับเพลิงนะครับจำนวนสี่คันมาทำการดับเพลิงโดยใช้เวลาในการดับเพลิงสองชั่วโมงภายหลังเมื่อเพลิงสงบแล้วนะครับก็เลยมีการประเมินค่าเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับคุณป้าถนอมที่มีสติในการโทรศัพท์ไปแจ้งทางงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของทางเทศบาลท่าโขลงนะครับมาทำการดับเพลิงอย่างทันท่วงทีต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติได้มีการเตรียมก่อสร้างตู้ไปรษณีย์ไดโนเสาร์ครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติตั้งอยู่บริเวณถนนคลองห้าอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับได้มีการเตรียมที่จะทำการก่อสร้างตู้ไปรษณีย์ซึ่งเป็นรูปแบบของไดโนเสาร์เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ผู้พบเห็นนะครับได้พาลูกบุตรหลานมาเที่ยวชมกิจกรรมต่างๆภายในพิพิธภัณฑ์ซึ่งในขณะนี้ทางพิพิธภัณฑ์ก็ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อจะเตรียมต้อนรับน้องๆมาศึกษาเกี่ยวกับซากไดโนเสาร์นะครับรวมไปถึงการเรียนรู้ด้านธรณีวิทยาซึ่งก็ทำให้น้องๆมีโอกาสที่ได้สัมผัสและก็เป็นนักสำรวจไปด้วยอย่างไรก็ตามนะครับทางพิพิธภัณฑ์ก็จะมีการเร่งดำเนินการก่อสร้างตู้ไปรษณีย์ไดโนเสาร์เพื่อเป็นการรณรงค์การท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งนะครับก็ขอเชิญชวนน้องที่สนใจนะครับไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติแห่งนี้ซึ่งเป็นการดูแลของทางกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับไปศึกษาหาความรู้รวมถึงท่านผู้ปกครองนะครับมีเวลาว่างวันเสาร์วันอาทิตย์พาบุตรหลานไปเพิ่มความรู้เรื่องของธรณีวิทยาน่าสนใจทีเดียวนะครับต่อไปเป็นช่วงน้ำหมานคลายทุกข์ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์อยู่บริเวณทางลัด ระหว่างศาลาพักผู้โดยสารไปหอพักนักศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกับความเดือดร้อนของประชาชนในการใช้เส้นทางลัด ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณทางลัดจากศาลาพักผู้โดยสารติดถนนพหลโยธินขาออกก่อนถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตทางลัดนี้จะเป็นทางลัดไปยังหอพักต่างๆของนักศึกษาทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองของนักศึกษาว่า บริเวณดังกล่าวเป็นป่าทั้งสองข้างทาง ไฟแสงสว่างไม่มีแม้แต่หลอดเดียว กลางคืนน่ากลัวมาก เป็นห่วงลูกหลานที่ต้องเดินทางกลับมายังหอพักในเวลากลางคืน พี่วินมอไซค์แถวนั้นแจ้งทีมงานว่ามีชิงทรัพย์หลายครั้ง ช่วยกันจับก็มี ไม่ปลอดภัยเช่นนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองหาวิธีป้องกันก่อนเกิดเหตุร้ายกับพี่น้องประชาชน รวมถึงลูกหลานที่เป็นนักศึกษาด่วนเลยได้ไหมครับ ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ขอวิงวอนผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง หาทางป้องกันเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในการใช้เส้นทางลัดในเวลากลางคืนด้วยครับ ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำหมานคลายทุกข์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หก เก้า นะครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง แอล ซี Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ ยี่สิบสี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม วันนี้ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำหมานคลายทุกข์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หก เก้า นะครับ